นี่เป็นฐานหอคอยกระโดดน้ำ โอ้
เอ้ย
อ่า เก่งมากขึ้นเลยขึ้นเลย
อ่ะ
ดึงเชือกขึ้น
ดึงเชือกขึ้น
ดึงดึงเชือกขึ้น
ดึงขึ้นปรากฏยกขึ้นนั่นไง
ดึงเชือกดึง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 
ดึง ไม่ใช่
ดึงเชือกไหม
จะเอาเชือกทิ้งทำไม
ดึงเชือกแล้วก็พาตัวเองขึ้นมา
ดึงตึงตึง เออ
ดึงเชือกแล้ว
เออ
ตึงเออแล้วก็ตีนใส่ขึ้นมา
พาตัวเองขึ้น
ใจเย็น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 
ก้าวขายาวๆเราก้าวขายาวๆเลยก้าวขายาวๆเออ
จับสองมือดิ จับเชือกสองมือ ดึงเชือกแล้วก็ก้าวขึ้นมา
เออ
เออ เฮ้ย
มันผสม
อัสดาบุตรเหรอ
ใช่
อ่าฮะเว้อคุยกับมันไม่ คุยกับมันไม่เคยรู้เรื่องพี่หน่อยระวังน้ำกระเด็นใส่หน้านะเนี่ย
น่าจะไม่โดน น่าจะประมาณนี้ โอ้น้ำเย็นไหม
ออกได้เปล่า
เอาเดินมาทางนี้มาทางนี้
อ่าหลบเชือกหลบเชือกก่อน
แล้วทำไมไม่ขึ้นฝั่งนี้อ่ะ
นี่นี่นี่เชือกเชือก
ปัญญาขึ้นทางนี้
เราดึงเชือกขึ้น
ดึงเชือก ดึงเชือกแล้วก็ปีนเลยขึ้นมา เอา ดึงเชือกจับเชือก
ฟังความครูบอกไหมเนี่ย
เออ ไม่ต้องฟัง
เย็นไหมเย็นไหม
อ่ะ
ระวังระวังระวังเพื่อน ระวังเพื่อน มันลื่นอ่ะ
ดึงเชือกเราเราดึงเชือก
ดึง
ดึงเชือกขึ้น
ดึงเชือกขึ้น ดึงเชือกไต่ขึ้น
เออ
เออ
สาวเชือกแล้ว
น้ำนะสกร
เอาเลยโอ้ย
กินน้ำไปด้วย <laughs> เอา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 ใจ
ดึงเชือก ดึงเชือกแล้วก็ปีนขึ้นมา
ระวังระวังระวัง
ยกขาขึ้น ยกขาขึ้น ยกขาขึ้น
อุ้ย เจ็บปะน่ะ
ทำไมลงเร็ว
ปนาวีเดินขึ้น
อ่ะปะนะ
เออแล้วขามันชอบเอาลงพื้นอย่างเงี้ย
ดึงดึงดึงขึ้นเออ
โอ้หนูไม่อยากอาบน้ำเลย
เออ หนูก็อาบแล้วเนี่ย
เอา
หนูเอาสบู่มาอาบต่อเลย
เออ
โอ้หนูเกลียดมากเลย
เออ
เด็กพวกนี้มันชอบเอาขาถีบอันเนี้ย
ใช่เอาขา
เออ
ย้ำ
ตีหน้า
นี่นี่นี่ดึงเชือกดึงเชือกแล้วปีนขึ้นมาเอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย ตัวเล็ก
เฮ้ยจิรายุ
เออ อ้าว <laughs> อ้าว งง
ถึงแล้ว เอาไม่เปียก
เฮ้ยเปลี่ยน
ระวังระวังระวัง
โอ้ยโอ้ยเอ้ย
โอ้
โอ้ยตายตาสั้นมองอะไรไม่เห็น
โหโคตรแรงเลย
จิรายุดึง
เออสายตาสั้น
ดึงเชือกตึงๆลูก
สาย
เอานั่นถอดเสื้อไว้
เออหนูดึงตึงๆ
สายตาสั้นมองอะไรไม่เห็นบอก
เออโอ๊ยปากกูเออ
เออ ลูกชายครูก้อย
ดึงดึงเชือกแล้วปีนขึ้นมา
เรียนกูด้วยกูสายตาสั้น
ดึงขึ้นได้ไหม
ไอ้เหี้ย
หนูดึงเชือกตึงๆ เออ แล้วก็ปีนขึ้นมา
เออ
ไอ้บุญ ไอ้บุญ เอาปีนขึ้นมาดิดึง ดึงเชือกแล้วก็เดินขึ้นมา
อาทิตย์ดึงจิรายุขึ้นมาหน่อย เออ
สามแล้ว
หัว thank you ขอบคุณ thank you ครับบอก
ดึงกางเกงด้วยลูกเอ้ย เอ้ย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 
อ่ะขึ้นขึ้น ขึ้นมาไม่เล่นไม่เล่นขึ้นมา
อ่ะเร็วๆๆเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนนี่
ผมหนาวครูขอเช็คหน่อย
โอ้โห
ไปคุณจะเล่นเลย
โอ้
อย่างลื่นเลย ไอ้เหี้ยอย่างลื่นไอ้สัตว์
เออเออ
ต่อเชือก
เออเออดึง
ดึงดึงแล้วก้าวขึ้นมา โอ้ย
โอ้ย
ดันตูดเพื่อนเราขึ้นไปก่อน
จับสองมือดิ
ขึ้นยากจังวะ
โอ้ย
เฮ้ยสารโดนกู
โอ้ย
มันลงมาแบบ
ดึงเชือกดึงเชือกดึงเชือกเออ
เอ้ยชวิตชวิต
ดึงตึงตึงดึงตึงตึงเออ
เอ อเออ
เออ
เร็วเร็วปองคุณระวังปองคุณระวังระวังระวัง
ตูมโอ้โห
เปียกพอเพื่อนได้ปองคุณ
คนละไซส์ อ่ะ
ขาขึ้นเออ
อ่ะดึงเชือก
อ่ะดึงเชือกขึ้น
ดึง สบายสบายมาก
อ่ะ ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวโดนเพื่อนเพื่อนโดน
ระวังเพื่อนระวังอย่า ถอย
ไอชนาทิพย์
หอน
หนูระวังเพื่อน หนูระวังเพื่อนรีบเดินมาเร็วระวังเพื่อน
พานุวัฒน์ดึงดึงเชือกนี้ดึงดึง
นี่เขาไม่สบายไม่ใช่เหรอเมื่อเช้าเนี่ย
ดึงเชือกขึ้น
คนนี้ใช่ไหม
ขายาว
ที่ปวดหัวเมื่อเช้าเนี่ย
ไม่ไม่แน่ใจเลย
นี่คนนี้คนเนี้ย
เอาคนนี้เหรอคะ
ใช่ หายปวดหัวยัง
หนูหนูหนู
เออขึ้นแบบนั้นนะลูก หายแน่นะ เออ
เร็วเร็วระวังระวังระวัง
เดินมาเดินมา
โอ้
เออ
เป็นไงล่ะ
<laughs>
เออจริงหัวทิ่มไปเลย
เออ อ่า เยี่ยมมากขึ้นเลยขึ้นเลย เปียกไหมเนี่ย ขึ้นดึงเชือกขึ้นก็ได้นี่
เอ้ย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 
หัวใจจะวายเมื่อกี้เนี้ย
ทำไมอ่ะ
มันหงายเหรอ
ตัวมันจะหลุดตั้งแต่ก่อน
นะรือนาดมันจะเปียกน้ำไหมนะรือนาดเบา
นาฤนาถ
หลบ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 เพื่อนหน่อย
นู่น
เปียกน้ำไหมเนี่ย เอ้ย <laughs> นึกว่าเปียก
ไปเร็วไปเร็ว
ไป
ไปไปไปให้ไว
พวกนี้ทำกับข้าวเสร็จแล้วใช่ไหม ครับ ได้กี่อย่างอ๋อหนึ่งอย่างอ่ะ
เย็นหูยังหนาว
เกือบไม่เปียกใช่ไหมรัชตะ
โอ้
มีเน
ย
ยสภาพ
เออ
โอ้ย
เอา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 ออกยังไงล่ะทีเนี้ย
มันจะเอาห่วงไปด้วย
รอดรอด
ระวังเพื่อน
ดึงดึงดึงเชือกดึงเชือก
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ
ใครมีมันขายาวอ่ะ
หนาวไหม่ล่ะหนาวไหม่ล่ะ
ดื้อจังวะ
ดึงเชือก เล่นน้ำไงเออ อ่า ลงแบบนิ่มๆ
โอ้ยสะบัดน้ำอีก
เปียกหมด
นี่ดึงเชือก
ดึงเชือกขึ้น ดึงเชือกขึ้น
เออ นี่ยกขาดีมาก ยกขาดีมาก
ดึงเชือกแล้วก็ เออ นั่นแหละ
เออ
ไหวไหมนะยู ดึงเชือกขึ้นมา เออ ไต่ขึ้นมา ไต่ขึ้น เออ เอากินน้ำไปเยอะแล้ว <laughs> อ่ะขึ้นทางไหน ไม่ขึ้นเนี่ย
ยกขายกขา
ดึงเชือกขึ้น เออ อ๋อ
ระวังนะมันเลื่อนมันเลื่อน
โอ๊ย ไม่เปียกเลยนะภูมิน
ภูมินมันไม่เปียกนะภูมิน
หนูกระโดดนะ
เหมือนมัน ไม่เปียกนะ
ผู้มีเอาหัวจุ่มน้ำก่อนขึ้นมาเร็ว
เออ น้ำหนักน้อย จ๊อมอ้าว
เบาเกินเอาขาขึ้น เอาขาขึ้น
เอ อ
เออ
ไม่ถึงเลยอ่ะ
ฮู้
เออ
ฮู้
หนาวไหมหนาวไหม
ตกใจ กลัว อ้าว ดิ พัสกร
ยังไงก็โดน
<laughs> ยังไงก็โดน
ยังไงก็โดน
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆก็โดนใช่ไหม
เอาขาขึ้น โอ้โห เสียวขาหัก
อืม
จริงๆอุ้ย
ตอนลงเขาไม่ได้บอกเหรอ?
เออเลื่อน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 
อยากเกิน
เออ
แบบนั้นแหละ
โอ้
เออ
ย
จีบใส่ภูฟ้าไปเลยลูก
ดูซิจะขึ้นยังไง
อ่านวัดดูกล้องหน่อยไหมเออ
เออ โอ๊ย อะไรเนี่ย <laughs> ทิ้งตัว
เฮ้ย
<laughs> กางเกงนี่คืออะไรเนี่ย
ลูกใส่ฮิปฮอป
โอ้
ลูกใส่ฮิปฮอป โอ้เปียก
เออ เอาขึ้นขึ้นขึ้น อ๋อ
เอ้า
เกือบโดน
กูเปียก
อ่ะดึงดึงเชือกขึ้น เออ ปีนขึ้นมา
มันลื่นอ่ะครู
เออเอาตีนเอาตีนจิกไว้
เออดึงดึงดึง อ่า
อย่าเราขา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มดแดง มด มดแดงตัวใหญ่
พัฒนาดึงเชือกขึ้นลูก
อ่ามา
ดึงเชือกดึงเชือก
ดึงเชือก
เออ
ครูบอกให้หนูดึงเชือกเออ
ดึงแล้วปีนตัวเองขึ้นมา
อ่ะใจเย็นเย็นใจเย็น ค่อยๆขึ้นใจเย็นใจเย็น
เออ ดึงดึงเชือกเหมือนกัน
ตัวหนูดึงเชือก
ดึงเชือก ดึงเชือก ดึงเชือก
ดึงเชือก
คุณนัทดึงเชือก
อ่า
เอ อ
เออแล้วปีเออ
เออเออ
ดึงแล้วรีบก้าวเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออเออ
เออ
เออ
เก่งมาก เก่งมาก <laughs> ลบลบโอ้
อ่ะดึงเชือกขึ้น ดึงเชือกขึ้น
ดึงเชือกแล้วปีนตัวเองขึ้นมา
เออ อ่ะดูดูเพื่อนดูเพื่อนเออ
เออ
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 หนู ทางนี้เชือกเชือกเชือก
อ่ะดึงดึงเชือกดึงเชือกขึ้น
เอาไว้
เออจีบกันนะ
ดึงเชือกดึง
เอาทิ้งเชือก
ครูบอกให้ดึงครูไม่ได้บอกให้โยนเชือก ดึงขึ้นมา
เออครูไม่ต้องการ
โอ้ยพี่บัสระวังระวังระวัง
เออ
ดึงเชือก
กลัวเปียก
เออ ดึง
กลัวเปียกใช่ไหม
ดึงเชือกดึงเชือกวิวัฒน์ดึงเชือก ดึงเชือก
จับ
ดึง
เออแล้วเราก็ดึงขึ้นมาปีนขึ้นมา
เชือกแล้วดึงค่ะ
เออ หนูระวังเพื่อน เฮ้ยระวังเพื่อน
ระวังเพื่อน
โอ้ยแล้วงอขา
เออ
ได้ เดี๋ยวฐาน
เอาออก เอาออก เออ หลบเพื่อนด้วยนะ หลบเพื่อน
ฐานระวังเพื่อนฐาน
นั่นแหละเอาแบบเพื่อน
อะ
อะก้าวยาว
ก้าวขายาวๆก้าวขายาวๆอันนี้ตัวเบา
เออ เออ <laughs> อ่า โอ้ย
ไม่เกือบไม่เปียกน้ำแล้วนะ
โอ้ เต็มหน้า
ๆดึงเชือกขึ้นลูก เราดึงเชือกแล้วก็ปีนขึ้น
เออ ทิ้งตัว
ดึงเชือก
เอา เอาแล้วบัดทีนี้ เออ
นั่นแหละง่ายแล้ว
อ่าแล้วมันก็สะดุดกัน
เอาดึงกันดึงกันขึ้น
โอ้โห อันนี้ลงสวยอะ ถ้าน้ำ
หัวปลาปลานั้นจมน้ำเออ เออ เออ ระวังระวังขายาวอยู่นะ
เออ อะ ขึ้นได้ไหม เออทำไมเขาขึ้นง่ายอะ เออ ถอดเสื้อเลย
ดึงเชือกขึ้นลูกโอ้ลบ
เออ อยากมุดน้ำ
อยากเปียก
เออ โคตรหนาว อะ ขึ้น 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 เออ
เอาไหม
โอ้โห หมดหมดหมด
เอาเอาเชือกไปให้เพื่อนเอาเชือกไปให้เพื่อนด้วย เออ ให้เพื่อนดึงขึ้น
อะ ขึ้นทางไหนก็ได้ ระวังเพื่อน นั่นนั่นนั่น
ดึง ดึงเชือก ดึงเชือก
ไม่ทันแล้ว
อ่าดึงเชือกขึ้น เออ
อ่า มาแล้ว โอ้
เอ้
เออ
ย
ลอดออกลอดออก
เอาบอกให้รอดจะยก
รอดไม่ได้ รอดไม่ได้
เออลอด
เออ รอดไม่ได้
เอาตัวดึงเชือกขึ้นลูก
โอ้โห
เปียกเพราะเพื่อน
นนทกร
เปียกเพราะเพื่อน
นนทกร
นนทกร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมา
ดึงเชือกขึ้น เออ ดึงดึงดึงตึงตึงแล้วก็ปีนขึ้น เออก้าวอีก
เออ
เออเออ
อะพานุมา โอ้ย
ระวัง
วางมันลื่น
ระวังก้าวขายาวๆ
ก้าวขายาวๆ
ขาขาก้าวขาขึ้นยาวๆ ขึ้นมายาว
ก้าวขายาว
เออไตยกขา หนักตัวเองเออ เออ
ๆนู่นนู่นนู่นไปนู่นนู่นนู่นไปนู่น
โอ้ยมาสุดเลยอะ
จะออกขอบสระ
ยังไงก็ต้องเปียก
มาแล้วมาแล้วหลบหลบหลบโดนอีก
คือไงวะมันลื่นนะ
จับเชือกแล้วไต่ขึ้นมา
เออ เอาเชือกให้เพื่อน ขายาว เปียกไหมเนี่ย เปียกไหมเนี่ยอ่าเปียกอยู่นิดนึง
ระวังระวัง
ไม่ถนัด อะ ใครเนี่ย โอ้ยเปียกไหมเนี่ย
ดึงเชือกขึ้นลูก
น้ำหนักเบาเนอะ
หนูดึงเชือกขึ้น
มาแล้ว โอ้ย ลงแบบนิ่มๆ เออ
อะดึงเชือกตึงๆแล้วปีนปีนขึ้นมา เออ
ว้าว
เออ เออ เอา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 ใจเย็นใจเย็น
โฟโฟดึงดึงเชือก ดึงเชือกตรงนี้ นี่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 
เนี่ยปลายเชือกเนี่ย
เอาเอา
เอาเอาเอา
ระวังระวังระวังข้างหลังข้าง
หลบหลบเพื่อนหลบเพื่อนหลบเพื่อน
ระวัง
<laughs> อะไร
ดึงเชือก
วรวิทย์ดึงเชือก ดึงเชือก
คือไหนวะ
โอ้ยนี่ค่ะ
ตาไม่ดี
โอ้ย
เอาเอาเอา
ถึงก็หนาวเลยว่ะ
เฮ้ยสุภกิจทำไมไม่เปียก
เออ
ทำไมไม่เปียกน้ำ ไม่รู้เหมือนกันครับ อะดึงขึ้นดีๆลูก
ตัวเล็ก
ระวังระวัง เออ เกือบตก เมื่อกี้นี้ตูดยังไม่ได้นั่นเลยสุภกิจเลย
มันไม่ขึ้นมาด้วยนะอี
อ่ารอเพื่อน นี่ดูคนเสื้อฟ้าตัวตึงโน่นน่ะเสื้อฟ้า เออ
เอกภพ
ใช่ไหมเอาค่อยๆขึ้น
น้ำแม่งเย็นดีว่ะ
เออ
ดึงเชือกขึ้น เออ เออ เปียกแล้วทนได้
โอ้
ไปทำไมหรอ
ไม่ยกขาวุฒินัน น้ำเย็นไหม เออ นี่คนนี้คนนี้
อะดึงดึงดึงเชือกขึ้นตึง
โอ้ต้องน้ำต้องเยอะแน่เลย เออ เย็นไหม
ๆเออ
อ๋อ
นี่
ท่าสวยด้วย
ดึงดึงเชือกขึ้นหลบ
ขึ้นยังไงเนาะ
ไหม
ใจเย็นใจเย็นนะ
ค่อยๆค่อยๆขึ้น
ดันเพื่อน โอ้
มันลื่น
ต้องต้องมาดึงไหมอะ
อะ
เราต้องมาดึงเพื่อนขึ้นไหม
เออขาขายกขายกขา เออ อะมามา
เอาไปดึงดึงเชือกขึ้นนะเออ
เออ
แว่นแว่นหลุดตกน้ำหรือเปล่า
อะไม่หลุดไม่หลุด ได้อยู่ได้อยู่
เออ
เออ วุฒิ
ทางนี้เชือกทางนี้
วุฒิ เออ นี่
หนูกะว่าหนูจะไม่เปียกอะนะ
เออ เปียกเลย
เออ
เออ
เออ เซ็กซี่ด้วย
พวกหนูกะว่าหนูจะไม่เปียก
อ่า
ดึงเชือกขึ้นลูก ดึงดึงเชือกขึ้นเออ
ไม่เปียกไม่ได้ มันไม่เซ็กซี่ อ่ายิ้มยิ้ม
ธนชัย
แต่ละคน
โอ้ยเหนื่อย
อันนี้ชื่ออะไรนะ
คนเนี่ยจำชื่อไม่ได้
เออ ชอบยิ้ม อ้าว อันนี้น้ำต้องตูมโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยังไม่ขึ้นเลยรีบเดินมาเร็ว
เอ้ยรีบเอาแขนออกมาลูก ดึงเชือกลูก เออ ดึงดึงดึงตึงๆแล้วหนูก็ไต่ขึ้น
โอ้ยนี่ทำไมลงเบาจังเลยเนี่ย
เออเออเออ
ลงแบบนิ่มๆเหรอ
หนาวไหมเนมอีกสักรอบไหม
อ่า
อีเอกราชอะไร ไหนอีกล่า
นายเอกราชเออ
มาเลยตัวตึงตัวตึง
ตัวตึง ตัวตึง
ประธานรุ่น
ประธานรุ่น
ทุกคนมีคลิปหมดอย่างเงี้ย
เออ
เออ โอ้โห โอ้โหเอาเอาเอาใจเย็นใจเย็น
อะ
เอกราช โอ้ย โอ้ อุ้ยลึกเหมือนกันนะเนี่ย เออ
นี่
ยังไม่เปียกเลย
มันไม่ได้
ดึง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 ตึงปีนขึ้นมา เออ ค่อยค่อย
เออ เก่งนะเนี่ยขึ้นได้
เอาลง
เอาไม่ยอมลง ไม่ยอมลง เอาเอาเอาตั้ง
ระวังเพื่อน ระวังเพื่อน
ดึงเชือกดึงดึงเชือกดี
ครูตะวันอย่าขำอย่างเดียว
ไม่ได้ขึ้น
ดันตูดเพื่อนขึ้นมาโอ้
ลงมาแล้วหลุด
ลงมาแล้วหลุด
ดันเออดันตูดเพื่อน
ๆเออเออ
เออ เอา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 
เออ ดึงเชือกดึงดึงเชือกขึ้นเออเร็วๆเดี๋ยวเพื่อนมา
เอาเอาเอาเซเซ
เอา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 
ทิ้งตัว เอาเอาเอา
เออเออขึ้นหน่อยนั้นนะง่าย
เออ
ตามสบาย
สบายสบาย
โอ้ถึงตัวเลย
เอาขึ้นโน้ตลูก
ดึงเชือกดึงเชือกลูก
ดึงเชือกขึ้น
ไม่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 ใช่ปล่อยอันนั้นปล่อย ปีนเออ ดึงดึงเชือกตึงๆ แล้วก็ปีนขึ้นมา
เออนี่
โอ้
ทิ้งตัวเปียก
อยากเปียก อยากเปียก
เออ เออ แบบนี้ดีนะเนี่ย ช่วยเพื่อน
ใส่เกงยีนด้วย
เออ เออเออเออ เอาเชือกเอาเอาเชือกให้เพื่อนด้วย เอาเชือกให้เพื่อนด้วย
เดี๋ยวไม่รอเดี๋ยวไม่รอลงน้ำก็ต้องเกงยีน
โอ้
เดี๋ยวไม่เป๊ะ
เดี๋ยวไม่เป๊ะ เออ
เอาเชือกให้เพื่อนดิลูก
เอาเอาเชือก
เออเออ เออ
เออเออ
เอ้ย เอ้ยรักครู
ดึงดึงดึงขึ้นมา เออ เอาเชือกดึงเพื่อนขึ้นดีกว่าแบบนี้ง่าย อ่า ดึงดึงเอา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราดึงเชือกตึงๆ
ดึงเชือกให้ตึงวีระวัฒน์
ดึงเชือกตึง
เออ ดึงให้เพื่อน
ตึงแล้ว
ๆ อ่า แล้วเราก็ปีนขึ้นมา
เดินขึ้นมา
เออ เอาเอาอะทีละคน
เออ เราดึงเชือกขึ้นมาเลย ดึงให้มันตึงๆ แล้วก็ปีนขึ้นมา
เราเดินไปเลย เอาเชือกให้เพื่อนด้วย
อะอะ
ไหวไหมออมสินไป
อะมุดน้ำอีกรอบดิชิ
นี่จิรายุ โอ้
เห็นไหมกองกอง
อันนี้ดาว TikTok เหรอ ดาว TikTok เหรอเนี่ย
ดึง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 เชือกตึง
เอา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 
ๆโอเคดึงดึงดึงเชือกของเพื่อนเออ เออไม่ดึงก็ปีนขึ้นมา
เออ เบาๆ สบายๆ นะ แบงค์
อะดึงเชือกดึงเชือกให้มันตึงๆแล้วก็ปีนขึ้นมาลูกเออ
นี่นาวินนี่
แหม
ลงได้ไหม ครับ
กลัวไม่เท่กลัวไม่เท่ต้องถอดเสื้อ
มามีดึงเชือกขึ้นมาลูกดึงเชือกให้มันตึงๆ แล้วก็ปีนขึ้นมา
แก๊งหนุ่มๆอะกลัวไม่เท่
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ตัวยังไม่เปียกอะ
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ต้องใช้เชือก แค่นี้ก็เปียกพอแล้วครับ
เออ เอาเชือกดึงตึงๆ แล้วก็ปีนขึ้นมา
เออ เฮ้ย
นั่งได้ขนาดนี้ผมจะไม่สบายไหมครับ
อ่า
ดึงเชือกตึงๆ แล้วก็ปีนขึ้นมา เออ เออ นั่นแหละ
พลังงานบอกว้าย
เออ
หลบหลบมา
ลบ
ดึงเชือก ดึงเชือกแล้วก็ปีนขึ้นมา ดึงเชือกตึงๆ แล้วเราก็ปีนขึ้นมา เออ เดี๋ยวเพื่อนถีบนะ
เอาเอาเออ
ดึงตึงๆ เออ
เออ
โอ้ยชุ่มเลย โอ้ยชุ่ม
จิรายุดึงเชือกตึงๆลูกแล้วก็ปีนขึ้นมา ดึงเชือกตึงๆ
โดนถีบกลางหลัง
แล้วก็ไต่ขึ้นมา
ดึงขอโทษแล้วลื่น
เออเออเออแบบนั้นแหละ
โอ้ยลื่น
สบายสบายโช
ลื่นหน้าแหกโต๊ด
ชิวๆใช่ไหมโต๊ดเอ้ย
น้องความสอน
โอ้ไม่อยากเปียกเท่ากับ
เออ เชือกเชือกดึงเชือกขึ้น อยู่ในนั้นแหละเย็นดี
โอ้ย
โอ้ยคนนี้ โอ้ย นิ่มๆ เอาเอา
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยจมจมจม
ดึงตึงตึง
เอามา อันนี้ไปแล้วหนึ่งใช่ไหมแฝดเหลือหนึ่งนี่เขามีแฝดใช่ไหม
อันนี้ภูดิหรือภูดีวะลูก
ไม่รู้เลยค่ะพี่
ใช่มีแฝด มีแฝด
อ๋อลูกสายเด็กอะ
โอ้ สงกรานต์
ภาคภูมิ
เออ เออ ไม่อยู่
ภาคภูมิภาคภูมิดึงเชือกดึงเชือกขึ้น
เออ ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วจะไปไหนอะ
เอ๊ะ
อยู่ในนั้นแหละเย็นดี
โอ้ยน้ำเข้าปาก
มา
อ่ะระวังระวังเอ้ยเดินอ้อมเชือก
ทิ้งตัวเหรอ จม
เย็นอยู่ พร้อมอาบน้ำอ่ะสบู่มาด้วย
เออ
โอ้โอ้โอ้ดึงเชือกดึงเชือก
นี่ เปียกเลย เกงยีนเนี่ย
เอ
รอรอ
อ
เออ
โอ้โอ้เอ้ยระวัง
เออ อันนี้ท่าพิสดารนะ
อยากเปียกใช่ไหมล่ะ
เออ เออ
เออ
เออ เออ เออใจเย็นใจเย็น
นี่ดึงเชือก ดึงเชือก
ขึ้น
ดึงให้ตึงอ่ะฮะ
อ่ะแล้วก็ค่อยๆดึงดึงปีนขึ้นมา
สาวแล้วก็เดินขึ้นมา
ถูกครูดู
เออ
ถูกครูดุ
ถูกดุถูกดุ
ไม่ไม่ดึง
อามีน
ดึงขึ้นมา
หมดแล้วเหรอ โอเค
โอ้ย